ช่วงที่สองนะฮะ
คันกันหรือยัง
เอ่อตอนนี้อยากให้ดูบรรยากาศรอบ
แต่อยากคันตรงนี้เลย
รอบๆนะฮะทั่วๆไปนี่คือ
อ่ะมอบหน้าที่ให้
มอเตอร์ไซค์
ฝ่ายแดงครับ ครับผม
จนสุดลูกหูลูกตาครับ มันจะเป็นเขาขึ้นไปนะฮะข้างหลังก็จะเป็นเต็นท์หมดเลย อ่าวกกลับมาด้านหน้าเวทีฮะ
ไอ้สุหลอกกันนี่
ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีงานพิธีการก็ประมาณห้าทุ่มนะฮะห้าทุ่ม
อีกเรื่องนะครับ ขอไม่ให้เอารถ
จะดึกไปไหนไอ้เหี้ยไม่เข้าใจนะฮะแต่ก็สนุกดี
ขี่ผ่านนะครับ ไม่ให้ขี่ผ่านฟางนะครับอยู่รอบๆได้นะฮะ
วันๆไม่มีเหี้ยอะไรนอกจากมอเตอร์ไซค์ฮะเท่าที่เห็นนะมองขึ้นไปนะฮะ
ขอบคุณครับ
โอเคฮะแต่ประเด็นวันนี้หลักๆเราคือ ขาย ฟูมูล ฟูมูล โคตรโคตรอร่อยมาก โคตรอร่อยมากอ่ะโคตรถูกอ่ะ ที่เรามาเป็นประเด็นวันเนี้ยที่มาในการวันเนี้ย เออถ้าใครดูอยู่นะฮะ ก็สามารถเจอกันที่สวนรถไฟได้นะครับมีอยู่ท้ายตลาด
ไปไปทำอะไรร้านนี้ไปไป ไปเลย
ชีวิต rockstar ชีวิต rockstar
ยังไปไป อย่าถ่ายอย่าถ่าย
เฮ้ยอย่าลืมฮะตลาดสวนรถไฟนะครับเดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปนะฮะสวัสดีครับ
ไปเลยไปไปไปเลย
คัดคัด